สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็เจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับในเย็นวันนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า Tarot นะครับ เป็น Tarot ของพี่อลาม ได้รีวิวสักทีนะครับลำสุดท้ายแล้วของพี่อลาม เป็นกล่อง H หนึ่ง Box นะครับ ติด จี พี เอส แล้วก็ตัวเนี้ย ซึ่งผมจะบอกไว้นะครับว่าผมจะเอามาใส่ อี ซี หนึ่งสี่ห้า นะครับ ตัวนี้แหละ อี ซี หนึ่งสี่ห้า ก็จะเป็นตัวฮอสเกลนะครับ เป็นฮอพยาบาล แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมต้องมาบินโครงเปล่าก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะใส่สเกลเดี๋ยวก็ต้องทดสอบบินดูว่าโอเคไหมเกณฑ์โอเคไหมรอบโอเคไหม แต่ว่าถ้าเกิดไปใส่สเกลแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการเพิ่มรอบนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของเกณฑ์ด้วยนะครับ เพราะว่าฮอมันมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาแจกแจงชุดไฟนะครับสำหรับลำนี้ก็ กล่อง H หนึ่ง Box อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว servo เนี่ยเป็น เจ เอ็กซ์ Servo มอเตอร์ Tarot นะครับ ตัว สามพันห้าร้อย เค วี speed Hobby Wing หกสิบ นะครับ servo กันหาง เค ที ห้าหกห้า นะครับ แล้วก็วิทยุเนี่ยก็จะเป็นตัว ที สิบสี่ เอส จี นะครับ ลำเนี้ยเดี๋ยวผมจะใช้แบตเป็น สองพันสองร้อย นะครับในการบิน แบตก็ใช้เป็นก้อนนี้นะครับ ลำนี้จะเป็นของลูกค้าพี่อลามเป็นลำสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่อลามจะ มารับเองนะฮะ ไม่อยากจะส่ง ไปเป็นแบบทางไปรษณีย์หรืออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้ฮอที่เป็นระบบ จี พี เอส สักลำนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ นะครับ หรือจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์อะไรก็ได้หมดนะครับ จะเป็นฮอแบบว่าเป็น ชุด kit combo อะไรก็ทุกรูปแบบฮอค่ายไหนอะไรยังไงก็มาคุยกันได้นะครับ อ่ะโอเค ใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ เปิดวิทยุนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงกลมเลขแปดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ normal จี พี เอส return home แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ่อ arm motor อยู่ตรงนี้นะครับ arm motor ผมว่าวงกลมเลขแปดอยู่นี่นะ วงกลมเลขแปดนะครับ แล้วก็ normal จี พี เอส return home ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมเสียบแบตเลยนะฮะ หลังจากที่เซตตัวแล้วนะครับ ก็ไฟที่สถานะที่กล่องจะขึ้นเป็นน้ำเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวไหนทำงานอะไรเราก็ลองโยกสติ๊กดู อันนี้ไม่ใช่นะครับ วงกลมเลขแปดน่าจะเป็นตรงนี้ อ่าจริงๆด้วยนะครับ ก็ลองโยกดู นี่ครับ มันจะเปลี่ยนสี สับเข้ามาทีนึงก็เป็นสีชมพู สับเข้ามาอีกทีนึงก็จะเป็นสี สีชมพูทั้งคู่นะครับ ส-สรุปแล้วตัวนี้ก็คือเป็นวงกลมเลขแปด ตัวนี้เป็น normal จี พี เอส นี่ครับ จี พี เอส แล้วก็ return home นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เราก็สับมาตรงกลางนะครับ เพื่อให้มันขึ้นสถานะเป็นระบบ จี พี เอส นะครับ มันจะเป็นขึ้น อ่า เหลืองกระพริบนะครับ อยู่อย่างนี้ จนกว่ามันจะเขียวค้างนะครับ แล้วเราก็เริ่มเล่นได้นะครับ คือตอนที่มันส้มกระพริบอยู่เนี่ย ก็คือมันรอสัญญาณ จี พี เอส นะครับ จากดาวเทียม จนเต็มนะครับ มันก็จะเซฟใส่ไปใส่ที่กล่องนะครับ ว่าเออเจอดาวเทียมแล้วนะครับ กี่ดวงกี่ดวงอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่ามันไม่มีสถานะบอกเหมือนโดรน เพราะฉะนั้นต้องรอให้ไฟเขียวขึ้น ค้างนะครับ เราถึงจะเริ่มเล่นได้นะครับนะ ตอนนี้เขียวค้างแล้วนะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราก็ แหกสติ๊ก ตรงนี้ ไฟเขียวก็จะกระพริบนะครับแล้วเราก็สับตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วมันก็จะเริ่มหมุนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเร่งขึ้นมานะครับ ค่อยๆเร่งก็เร่งขึ้นมา ครับลอยขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาใส่สเกลนะครับเราก็มาทดสอบแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะครับ อันนี้ผมบางวิทยุเลยนะฮะ นิ่งกริบเลยนะครับ กับ TAROT สี่ห้าศูนย์นะครับ อาจจะมีอาการแกว่งนิดนึงเพราะว่าเกิดจากลมนะครับ เดินหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเดินหน้านะครับเดินหน้า นะครับ ไปทางขวานะครับ ไปทางซ้ายนะครับ หมุนหางนะครับ อยู่กับที่เลยนะฮะ เร่งระดับความสูงนิดนึงนะครับก็เอาสติ๊กขึ้นนิดนึงนะครับ ฮอก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็รักษาระดับความสูงได้นะครับ เป็น เดินทางเป็นวงกลมนะครับ สับตัวนี้เข้ามานะครับ โป๊ะนะครับ อ่าเป็นวงกลมนะครับก็เริ่มได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นแบบออโต้นะครับเราสามารถที่จะไม่ต้อง อ่าไม่ไม่บังคับได้เลยก็ดูมันบินแบบนี้ได้เลยนะครับวิทยุก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ อันนี้บินเป็นวงกลม แล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงตรงนู้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นเลขแปดนะครับก็สับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บนะครับ ถ้าในกรณีที่มันกำลังจะบินไปชนต้นไม้เราสามารถที่จะยกเลิกได้นะครับเราดูก่อนว่ามันจะไปทางไหนนะครับ อ่าสรุปแล้วมันเป็นเลขแปดอยู่ข้างในนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ปลอดภัยนะครับ อันนี้บินเป็นเลขแปดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวใส่ อี ซี หนึ่งสี่ห้าแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นความสวยงามของมัน ถ้าใครที่สนใจอยากจะเห็นลำนี้นะครับ ก็ กดฝากกดติดตามได้เลยนะครับ จะได้ดูลำนี้ใส่กับตัวสเกล อี ซี หนึ่งสี่ห้า นะครับ ตอนนี้เราเคลียร์คำสั่งนะครับ แล้วก็ ปลดตัวนี้ออกไปให้หมดนะครับ ฮอก็จะอยู่กับที่นะครับ นะครับ ตอนนี้เราจะให้มันกลับบ้านเองนะครับ เราก็ทำการ สับตัวนี้นะครับ เข้ามาอีกแก๊กหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะลงมาจอดเอง อ่า วิธีการที่มันจะลงมาจอดเองคือมันจะบินขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ แล้วมันก็จะบินกลับมา ในในตำแหน่งที่อ่าที่มันขึ้นนะครับ อ่าโอเค อยู่ตรงหัวผมแล้วนะฮะ อ่าโอเค ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับนี่วิทยุนะครับ มันก็จะลงมาเรื่อยๆ ข้างบนมันจะมีลมนิดนึงก็จะแกว่งๆเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่า เดี๋ยวลำนี้ผมจะเปลี่ยนเบสให้นะครับ เป็นเบสสีขาวเป็นของ TAROT นะครับ แต่ว่าตัว สเกล ไอฮิวอี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวเบสสีดำให้นะครับ ตอนนี้ตำแหน่งที่มันลงมันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลยนะฮะ น่าจะปลอดภัยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะวางวิทยุเลยนะฮะ อ่านี่ผมวางวิทยุแล้วนะฮะ ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวพอมาลงถึงพื้นมันจะตัดตัดรอบของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า ตัดรอบแบบอัตโนมัตินะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ กับการทดสอบเดี๋ยวจะเอาไปใส่สเกลเลยนะครับสำหรับในคลิปหน้าถ้าใครที่ อยากจะดูนะครับ อี ซี หนึ่งสี่ห้า ฮอพยาบาลนะครับ บินโดยเอาโครงตัวนี้ไปใส่นะครับ ก็ ติดตามได้เลยนะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเจ้าตัว TAROT นะครับ โครงเปล่านะครับ ของพี่อลามนะครับ ที่จะใส่ตัวสเกล อี ซี หนึ่งสี่ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปเพิ่มในส่วนของ อ่ารอบ ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าสเกลมันต้องหนักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นรอบต้องจี๊ดกว่านี้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ gain ของตัวกล่อง เอช วัน ด้วยนะครับ ให้มันเยอะมากขึ้นอีกเพื่อที่จะได้ มีความแม่นยำในเรื่องของการบินที่รักษาตำแหน่งให้ดีกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็สำหรับใน คลิปวันนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ